ณ ใจกลางภาคอีสาน มีทะเลสาบที่กว้างใหญ่และเงียบสงบ ทะเลสาบแห่งนี้คือหนองหาน สถานที่ที่มีเรื่องเล่าลึกลับที่สืบทอดกันมากว่า หนึ่งร้อย ปี ในอดีตเมืองหนองหานเป็นเมืองที่เจริญรุ่งเรืองที่สุดแห่งหนึ่งของภาคอีสาน ปกครองโดยเจ้าเมืองผู้ทรงอำนาจและเป็นที่เคารพนับถือของประชาชน เจ้าเมืองหนองหานมีธิดาผู้เลอโฉมชื่อว่าคำแก้ว ชื่อเสียงของคำแก้วได้ยินไปไกลถึงแม่น้ำโขง ที่ซึ่งพญาศรีสุทโธนาคราช ผู้เป็นพญานาคผู้ทรงพลังปกครองเมืองบาดาลใต้แม่น้ำโขง เมื่อพญานาคได้ยินถึงความงามของคำแก้ว ก็ปรารถนาที่จะพบกับเธอ พญาศรีสุทโธนาคราชแปลงกายเป็นชายหนุ่มรูปงามและเดินทางมายังเมืองหนองหาน เมื่อพบกันครั้งแรก ทั้งพญาศรีสุทโธนาคราชและคำแก้วต่างตกหลุมรักกันทันที ทั้งสองใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุข โดยที่คำแก้วไม่เคยรู้ว่าสามีของเธอแท้จริงแล้วเป็นพญานาคที่แปลงกายมา แต่ความลับนี้ไม่สามารถเก็บไว้ได้ตลอดไป เจ้าเมืองหนองหานเริ่มสงสัยในพฤติกรรมของพญาศรีสุทโธนาคราชที่อยู่กับธิดาของตน เขารู้สึกถึงพลังที่แปลกประหลาดและน่ากลัว จึงสั่งให้ทหารติดตามชายหนุ่ม และในที่สุดพวกเขาก็พบความจริงว่าเขาเป็นพญานาคที่แปลงกายมา ด้วยความหวาดกลัวและโกรธ เจ้าเมืองสั่งให้กักขังคำแก้วไว้ในปราสาทไม่ให้ออกไปพบพญาศรีสุทโธนาคราชอีกต่อไป และยังสั่งให้ทหารขับไล่พญาศรีสุทโธนาคราชออกจากเมืองด้วย พญาศรีสุทโธนาคราชรู้สึกเศร้าปนกับความโกรธเกรี้ยวที่ถูกขับไล่และถูกแยกจากผู้ที่เขารัก เขาตัดสินใจที่จะสั่งสอนเจ้าเมืองที่กีดกันความรักของเขาที่มีต่อคำแก้ว เขาจึงพ่นน้ำจากแม่น้ำโขงเข้าท่วมเมืองหนองหานจนกลายเป็นทะเลสาบใหญ่ ก่อนที่เมืองจะจมหายไปพญาศรีสุทโธนาคราชรู้สึกเสียใจในสิ่งที่ตนทำจึงกลับมาช่วยชีวิตคำแก้วออกจากปราสาท พาเธอไปยังที่ปลอดภัย คำแก้วเห็นความเสียหายที่เกิดขึ้นต่อชาวเมืองและคนในครอบครัวจมน้ำหายไปต่อหน้าต่อตา เธอเสียใจและรู้สึกผิด เธอรู้สึกว่าทั้งหมดนี้เกิดขึ้นเพราะความรักที่เธอมีต่อพญานาค ด้วยความเศร้าและความรู้สึกผิด นางคำแก้วตัดสินใจที่จะถือศีลตลอดชีวิต เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่ครอบครัวและชาวเมืองที่เสียชีวิต พญาศรีสุทโธนาคราชรู้สึกผิดต่อสิ่งที่เขาได้ทำลงไป แม้ว่าเขาจะยังรักนางคำแก้วอย่างสุดหัวใจ แต่เขาตัดสินใจที่จะไม่พบหน้านางอีก เพราะไม่ต้องการให้เธอนึกถึงความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นจากการกระทำของเขา แม้ว่าตำนานนี้จะเป็นเรื่องเล่าพื้นบ้านที่สืบทอดกันมานาน แต่ทะเลสาบหนองหานที่แท้จริงกลับมีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่สนับสนุนถึงการเกิดขึ้นของเรื่องเล่านี้ นักธรณีวิทยาพบว่าพื้นที่บริเวณหนองหานเกิดขึ้นจากการเคลื่อนตัวของแผ่นดินและการทรุดตัวของแผ่นดินเมื่อหลายร้อยปีก่อน และบริเวณนั้นยังมีเมืองเก่าและของใช้โบราณมากมาย บางครั้งตำนานและวิทยาศาสตร์อาจเชื่อมโยงกันมากกว่าที่เราคิด อย่าลืมกดหัวใจและคอมเมนต์สาธุเพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ